สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเขียน 51 ถึง 100 กันนะคะ เด็กๆ หยิบสมุดการบ้านเล่มเล็กสีชมพูมาเลยลูก ถ้าใครยังไม่มีหัวข้อนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้นะคะลูกว่าเขียน 51 ถึง 100 และทำขีดหน้าบรรทัดให้หนูด้วยนะคะครูมินฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พร้อมแล้วเราไปเขียน 51 ถึง 100 กันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ 51 มี 5 นำ 1 ต่อไปต้องเป็น 52 มี 5 นำ 2 ต่อไปค่ะ 53 มี 5 นำ 3 54 มี 5 นำ 4 55 มี 5 นำ 5 56 มี 5 นำ 6 57 มี 5 นำ 7 58 มี 5 นำ 8 59 มี 5 นำ 9 60 มี 6 นำ 0 ต่อไปลูก 61 มี 6 นำ 1 62 มี 6 นำ 2 63 มี 6 นำ 3 64 มี 6 นำ 4 65 มี 6 นำ 5 66 มี 6 นำ 6 67 มี 6 นำ 7 68 มี 6 นำ 8 69 มี 6 นำ 9 70 มี 7 นำ 0 ต่อไปค่ะ 71 มี 7 นำ 1 72 มี 7 นำ 2 73 มี 7 นำ 3 74 มี 7 นำ 4 75 มี 7 นำ 5 76 มี 7 นำ 6 77 มี 7 นำ 7 78 มี 7 นำ 8 79 มี 7 นำ 9 ต่อไป 80 มี 8 นำ 0 ต่อไปนะคะ 81 มี 8 นำ 1 82 มี 8 นำ 2 83 มี 8 นำ 3 84 มี 8 นำ 4 85 มี 8 นำ 5 86 มี 8 นำ 6 87 มี 8 นำ 7 88 มี 8 นำ 8 89 มี 8 นำ 9 90 มี 9 นำ 0 ต่อไปค่ะ 91 มี 9 นำ 1 92 มี 9 นำ 2 93 มี 9 นำ 3 94 มี 9 นำ 4 95 มี 9 นำ 5 96 มี 9 นำ 6 97 มี 9 นำ 7 98 มี 9 นำ 8 99 มี 9 นำ 9 ตัวสุดท้ายคือ 100 มี 100 จบแล้วค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมินก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย